สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเปลี่ยนผ้า เบรกของรถ BT 50 นะครับ Mazda ปี 2009 นะครับตัวนี้ผมได้ผ้าเบรกนะครับตัวนี้จัดซื้อมาจากแอป Shopee ได้มาในราคารวมส่งก็586 บาท นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ใส่ BT 50 กับ Ford Ranger นะครับก็ใช้ด้วยกันได้ สำหรับลิงก์สั่งซื้อเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ ก็ตัดขั้นตอนการถอดล้อออกนะครับเราก็มาดูที่ขั้นตอนของการถอด คาลิปเปอร์เบรกกันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ การถอดคาลิปเปอร์เบรกก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตตัวล่างและตัวบนนะครับเป็นน็อตใช้ประแจขันออกเป็นเบอร์14เมื่อถอดน็อตยึดคาลิปเปอร์ออกแล้วนะครับเราก็ สามารถนำเอา ผ้าเบรกอันเก่านะครับออกมาได้เลย ก็นำผ้าเบรกอันใหม่นะครับใส่เปลี่ยนเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้มันก็จะมีร่องนะครับร่องให้ใส่ผ้าเบรกอยู่ เมื่อเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับ ก็จะเกิดปัญหาก็คือ เราจะใส่คาลิปเปอร์เบรกครอบไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผ้าเบรกตัวเก่านั้นนะครับ เราก็ใช้มานานนะครับ ก็เกิดความบาง ลูกสูบของเบรกนั้นนะครับ ก็จะ ยืดออกมานะครับ เพื่อจะกดผ้าเบรก เพราะฉะนั้นผ้าเบรกใหม่ที่เราใส่มันยังมีความหนา นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเครื่องมือในการบีบลูกสูบ นะครับ กดลูกสูบเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้สวมกับ ผ้าเบรกอันใหม่ได้ ตอนนี้เราก็สามารถใส่ คาลิปเปอร์เบรกได้แล้วนะครับ ก็ทำการถอดสลักนะครับ สลักยึดคาลิปเปอร์เบรกออกมานะครับ ใส่จระบี หล่อลื่นไว้สักนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ประกอบคาลิปเปอร์เบรกแล้วก็ยึดน็อตไว้เหมือนเดิม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกดิสเบรกนะครับด้วยตนเอง นะครับสำหรับอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่อยากจะ เปลี่ยนผ้าใบผ้าเบรกนะครับด้วยตัวเอง นะครับแล้วก็พอมีเครื่องมืออยู่บ้างนะครับสำหรับท่านที่ ไม่มีเครื่องมือหรือยังไม่ค่อยมีความถนัดในด้านช่างก็ขอแนะนำให้ไปอู่ใกล้บ้านดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน นะครับ สวัสดีครับ